ยางใหม่โอตานินะคะ มีเข้ามาให้ลูกค้าเลือกนะคะ ทุกอาทิตย์เลย จะเป็นยางเก๋งยางกระบะนะคะ แวะมาสอบถามที่ร้านได้เลยค่ะ ยางไทยใช้ดีราคาประหยัดค่ะ มีรับประกันสินค้าด้วยนะคะ นี่แตกบวมเคลมได้นะคะ หนึ่งร้อยวันจ้า จะเป็นยางบรรทุกมิชลินนะคะ เอ็กซ์ ซี ดี นะคะ ขอบ สิบสี่ ขอบ สิบห้า นะคะ สดๆจากเตานะคะ ทุกอาทิตย์เลย แวะมาเลือกดูได้เลยจ้า
เห็นหลงว่าของไทยวะ ของไทยแล้ว
ตอนนี้กับของไทย